สวัสดีครับผมสวัสดี พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆที่รักและเคารพทุกๆท่านนะครับ ช่วงเช้าๆอย่างนี้ก็มาพบกับพ่อพราหมณ์ในช่วงแกะกล่องวัตถุมงคลเช่นเคย นะก็เนื่องจากว่าพ่อพราหมณ์พร้อมครอบครัวช่อง YouTube พ่อพราหมณ์ได้ร่วมไม้ร่วมมือร่วมแรงร่วมจิตร่วมใจกันเพื่อที่จะ หาจตุปัจจัย ไปร่วมบุญสมทบทุนปิดทองพระอุโบสถวัดท่าซุงซึ่งจะนำไปถวายแก่พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าอาวาสพ่อแม่ครูบาอาจารย์คณะสงฆ์วัดท่าซุง ในช่วงงานกฐินประจำปี 2565 ที่จะถึงในการข้างหน้าอีกไม่กี่เดือนนี้ ครับพ่อพราหมณ์เองก็เลยได้นิมนต์อัญเชิญอาราธนา พระเครื่องของพ่อแม่ครูบาอาจารย์วัดท่าซุงแล้วก็พระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กวัดท่าขนุนมานะฮะเพื่อที่จะให้พี่ๆน้องๆเพื่อนๆพ่อๆแม่ๆทั้งหลายที่มีความเคารพศรัทธา ในองค์สมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีความเคารพศรัทธาในมหิทธานุภาพของคุณพระพุทธานุภาพคุณพระธรรมานุภาพคุณพระสังฆานุภาพอานุภาพของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ นะผู้ที่ ทรง ศีลพรตพรหมจรรย์ทรงมหิทธิคุณทรงบุญบารมีคุณงามความดี มากมายเป็นกรณีพิเศษ นะครับได้มาพุทธาภิเษกวัตถุมงคลเอาไว้ วัตถุมงคลหลักๆก็มาจากวัดท่าซุงโดยตรงแล้วก็มาจากวัดท่าขนุนนะครับผม วัตถุมงคลวันนี้เป็นวัตถุมงคลของ ทางวัดท่าขนุนนะครับซึ่งวัตถุมงคลบางส่วนนะฮะที่พ่อพราหมณ์ได้นิมนต์อัญเชิญอาราธนามานี้เป็นวัตถุมงคลที่ตามใบเขาเรียกว่าอะไรตามเพื่อนนะฮะ <laughs> นะฮะตามที่ FC ท่านปรารถนาท่านต้องการแล้วก็ท่านก็เฉพาะเจาะจงมานะฮะทีนี้พระเครื่องบางรุ่นเนี่ยพ่อพราหมณ์ไม่มีสต็อกเอาไว้นะฮะเหตุก็อาจจะมีปัจจัยจากหลายๆส่วนด้วยกันนั่นก็คืออาจจะเป็นเรื่องราคาที่พ่อพราหมณ์อาจจะไม่สามารถสต็อกเอาไว้ในปริมาณเยอะๆได้นะครับก็ถ้าขาดองค์ใดก็พ่อพราหมณ์ก็จะไปนิมนต์มาให้ตามความปรารถนาของเพื่อนๆนะที่ต้องการมานั่นเองนะฮะวัตถุมงคลในวันนี้ที่นำมาก็เป็นวัตถุมงคล รุ่นยอดนิยมนะฮะรุ่นยอดฮิตซึ่งกระแส มาแรงฮะตลอดกาลตลอดสมัยแล้วก็กระแสไม่มีวันตกนะฮะถ้าเกิดว่าท่านใดที่มีความเคารพเชื่อถือศรัทธาในองค์สมเด็จพ่อองค์ปฐมบรมครูนะฮะเพราะว่าวัตถุมงคลที่นำมาในวันนี้นะฮะเป็นพระเครื่อง นะพิเศษนะฮะแล้วก็เนื้อก็ค่อนข้างจะพิเศษด้วยนะฮะก็คือ สมเด็จพ่อองค์ปฐมนะฮะรุ่นยิ้มรับทรัพย์นะฮะเนื้อทองทิพย์หน้ากากเงินพิมพ์ใหญ่ฮะ นี่นะฮะเป็นเนื้อทองทิพย์หน้ากากเงินพิมพ์ใหญ่ ซึ่งสมเด็จพ่อองค์ปฐมรุ่นยิ้มรับทรัพย์นะเป็นเนื้อทองทิพย์หน้ากากเงินพิมพ์ใหญ่นี้เป็นวัตถุมงคลที่จัดสร้างโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กพระครูดร.วิลาศกาญจนธรรมนะฮะซึ่งได้จัดสร้างขึ้นมาเพื่อต้องการหาปัจจัยนะฮะไปสร้าง พระ ปางห้ามสมุทรนะฮะเนื้อทองคำและพระปางห้ามสมุทรเนื้อเงินบริสุทธิ์นะฮะซึ่งสร้างไปเป็นผลสำเร็จแล้วนะฮะ พุทธาภิเษกเมื่อวันที่นะนี่นะฮะวันที่ 19 20 21 นะครับเดือนตุลาคมปีพ.ศ. 2564 นะฮะ เนื้อต่างๆเหล่านี้จริงๆแล้วหมดตั้งแต่จากวัดนะฮะตอนวันสั่งจองไปแล้วนะฮะแต่อันนี้ที่พ่อพราหมณ์ไปนิมนต์มาก็เป็น นิมนต์มาจากวัดนะฮะแต่ท่านเจ้าคุณเทพนะฮะซึ่งท่านเจ้าคุณเทพท่านก็ได้รับพระเครื่องมาจำนวนหนึ่งนะฮะเพื่อที่จะเอาออกไปให้ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายเพื่อที่จะนำหาปัจจัยไปช่วยพระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กพระครูดร.วิลาศกาญจนธรรมวัดท่าขนุนนะฮะในการสร้างพระนะฮะที่ว่านี้นะครับผมยังพอมียังพอหาได้นะครับแต่ราคาณปัจจุบันนี้ก็ไม่ได้เป็นเหมือนราคาจองตอนออกจากวัดแล้วนะฮะราคาก็อาจจะขยับขึ้นนะฮะประมาณหนึ่งนะฮะแต่พ่อพราหมณ์เองก็นิมนต์มาก็ไม่ได้บวกสูงนะฮะจากราคาทุนฮะบวกเบาๆนะครับผมแล้วก็เป็น พระหรือเป็นรุ่นนะฮะเป็นเนื้อที่เพื่อนเพื่อนนี่แหละนะฮะผู้ที่ศรัทธาในองค์สมเด็จพ่อองค์ปฐมนะฮะได้เจาะจงมานะฮะวันที่สมเด็จพ่อองค์ปฐมท่านพุทธาภิเษกเนี่ยพระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กท่านได้ไปกราบอาราธนานิมนต์สมเด็จพ่อองค์ปฐมถึงที่วิมานนะฮะ แล้วก็สมเด็จพ่อองค์ปฐมท่านรับคำพอท่านรับคำเสร็จแล้วท่านก็ เปล่งพระฉัพพรรณรังสีพุทธรัศมีนะฮะ มาที่วัตถุมงคลนี้นะฮะท่านมาพุทธาภิเษกให้ตลอด3วัน3คืนสมเด็จพ่อองค์ปฐมเนี่ยท่านขยายพระวรกายให้ใหญ่ยิ่งกว่าจักรวาลนะฮะแล้วก็พุ่งลำแสงซึ่งเป็นลำแสงที่ หนาขาวนวลมากกว่าพระอาทิตย์เป็นพันๆดวงนะฮะหลวงพ่อเล็กท่านว่าเช่นนั้นนะฮะแล้วก็ ทำให้อย่างตลอดแล้วก็มีครั้งเดียวเท่านั้นนะฮะในการพุทธาภิเษกที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านได้นิมนต์พระพุทธเจ้าองค์ใดๆไม่มีองค์ใดมานะฮะมีสมเด็จพระองค์ปฐมมาพุทธาภิเษกให้เพียงพระองค์เดียวนะฮะเดี่ยวเลยนะฮะดังนั้นสมเด็จพระองค์ปฐมพุทธาภิเษกให้ ตลอดทั้ง3วัน3คืนก็คือ19 20 21นะฮะเดือนตุลาคมปีพ.ศ. 2564 ที่ผ่านมานะครับผมด้านหน้าจะเป็นพระรูปของสมเด็จพระองค์ปฐมนะฮะทองคำนะฮะเป็นรูปจำลองสมเด็จพระองค์ปฐมทองคำนะฮะนั่งบนฐานบัวนะฮะ นี่นะฮะเป็นหน้ากากเงินนะฮะด้านข้างนี่ก็จะเป็น ยันมงกุฎพระพุทธเจ้านะเขียนอักขระขอมนะฮะด้านหลังก็ตรงกลางก็จะเป็นยันเกราะเพชรนะฮะด้านข้างจะเป็นพระคาถาเงินล้านเขียนอักขระขอมนะฮะ เนื้อด้านหลังนี่ก็จะเป็นโค้งมนได้รูปอย่างสวยงามนะฮะด้านล่างจะเขียนว่า พระครูดร.วิลาการจนธรรมวัดท่าขนุนนะฮะนี่นะครับผม สวยสดงดงามนะฮะปราณีตวิจิตรบรรจงอย่างมากนะฮะตัวนี้เป็นองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่ครับ นะสมเด็จพ่อองค์ปฐมเนื้อทองทิพย์หน้ากากเงินพิมพ์ใหญ่นะนี่นะฮะ <laughs> ราคาตอนนี้ยังจับต้องได้ครับราคาไม่แรงฮะถือว่าราคาไม่แรงเพราะพ่อพราหมณ์ไม่ได้บวกจากต้นทุนแรงนะบวกนิดเดียวนะฮะเพื่อที่จะหาทุนไปปิดทองพระอุโบสถวัดท่าซุงนั่นเองนะฮะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านใดสนใจนะฮะยังไม่มีไว้ในครอบครองและก็อยากจะมีไว้ในบูชาหรืออยากจะมีไว้ให้คนที่เคารพ นับถือศรัทธาก็สามารถแอดไลน์มาสอบถามได้ครับเมธ8847นะครับ M ตัวภาษาอังกฤษตัวเขียนเล็กนะครับ MEAD เมธ8847นะครับผมสวัสดีครับ